พี่น้องคะมื้อนี้ยายธรเกี่ยวข้าวเหนียวแดงเมืองเลยค่ะพี่น้องเหลืองอลามทั่วทุ่งนาแล้วค่ะพี่น้องนี่นะเห็นปะโอ้ยน้องก็ยืนวัฒนัดค่ะพี่น้องคะวันนี้ให้ขอกำลังแรงใจให้ชาวนาหน่อยเด้อค่ะเด้อเกี่ยวข้าวเหนียวแดงเมืองเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆแล้วเถอะอู้เหลียวไปเบิ่งไกลๆก็มาสูงคักแต่พี่น้องข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนี่จัดว่าเป็นข้าวกลางเด้อพี่น้องเป็นข้าวกลางอายุเก็บเกี่ยวระหว่างอยู่ที่ร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบวันพี่น้องปีกายกระดำแต่ว่าปีกายแห่งบ่สูงปานนี้คืองามแต่ฮือปีนี้ฝนดีอีหลีพี่น้องฝนดีมากเป็นข้าวที่บ่ล่มล่มยากอยู่พี่น้องเพราะว่าข้าวลมหนาวยังบ่ได้มาเต็มที่เลยยายธรได้เกี่ยวก่อนจังซี่นะลมหนาวยังบ่ทันมาฟาดเลยเกี่ยวก่อนเขาก็เลยบ่ล่มค่ะพี่น้องน่ะถือว่างามคักอยู่ปีนี้ก็ได้ เตียงตู่บ่ทันเขาเร็วๆเด้อมึง
โอ้ยต่อให้เลยเท่านั้น
<laughs> หุ่นน่ะนี่การต่อยเลยติ
เอาต่อให้เลย
ข้อดีของข้าวสูงก็เกี่ยวบ่ปวดแอวคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเป็นข้าวแซ่บเด้พี่น้องเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองจังหวัดเลยค่ะพี่น้องอารมณ์ก็จะเหมือนกินข้าวกำบอยายธรบอมันอ่อนกว่าข้าวกำค่ะพี่น้องข้างในเม็ดเขาก็จะเป็นสีแดงมาหุ้งมาหางเป็นข้าวเหนียวแดงนั่นแหละพี่น้องเป็นเม็ดข้าวเจ้าที่เม็ดสีแดง หนึ่งเขามากก็จะเป็นเหมือนข้าวมันปูเวงสันไหมหอมอ่อนบ่ต้องผสมข้าวขาวคือจังข้าวกำได้พี่น้องอ่อนค่ะเป็นข้าวเก่าอยู่นี่ก็อ่อน เป็นข้าวที่ ที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วยายธรเบิ่งแล้วโอ้เป็นตาอนุรักษ์ไว้แท้น้อแต่บ่มาดำเดี๋ยวก็หลงรักค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาห่วงใหญ่เม็ดใหญ่แล้วก็อ่อนนุ่มดีพี่น้องบ่แม่นข้าวแข็งเด้นี่ก็ได้ เกี่ยวก็ดี บ่ปวดแอวพี่น้องนี่ให้แหลกเกี่ยวไปแฮ่งมีแต่ผู้ชายเด้บ่เคยมีคนเตี้ยเด้เตี้ยอยู่คนเดียวคืออาของยายธรน่ะพี่น้องแดวๆใส่อยู่แต่ส่วนมากก็สิมีผู้ชายเกี่ยวพอดีเลยพี่น้องบ่บ่ล่มเป็นข้าวบ่ล่มแต่ก็ดีบ่กับประมาณกลางแต่ว่าเขาห่วงใหญ่ค่ะพี่น้องรวงใหญ่แล้วก็เม็ดใหญ่มาก เป็นตาอันอนุรักษ์ไว้อยู่ดีอยู่ยายธรเฮ็ดปีกายบัดปีนี้ยายธรก็เฮ็ดไว้อีกเมืองไห้ที่สองแฮงสูงแฮงค่ะค่ะพี่น้องค่ะสูงมากไห้นี้เฮ็ดบ่หลายมีสองไห้เฮ็ดตั้งละนิดละน้อยที่ยายธรเว้าสู่ฟังล่ะทายเป็นช่วงเป็นช่วงบ่มีคนทายให้ยายธรยายธรเกี่ยวแล้วยายธรก็คืนมาทายเกี่ยวได้เท่านี้ก็คืนมาทายพี่น้องพอได้เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะถ้าพี่น้องรอเบิ่งหลายเที่ยแล้วแหละตั้งแต่เขาเริ่ม เริ่มอุยตะดำพุ่นละเนาะพี่น้องตะดำตะแตกกอจนว่าเขาม่านจนว่าเริ่มทอกจังซี่ก็มาเฮ็ดคลิปเบิ่งสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยอยู่พี่น้องข้าวเหนียวแดงเมืองเลยนี่ก็ได้คันผู้ใดอยากได้สนใจพันก็ทักแชทข้อความเด้อพี่น้องค่ะอยากได้ไปใส่เบิ่งก็น่าเขาคือส่งดีคือยายธรว่าแล้วก็สีงามคือของยายธรบ่คันเอาไปเฮ็ดค่ะพี่น้องเป็นข้าวกินแซ่บค่ะพี่น้องรับประกันว่าเป็นข้าวไม่แข็งเลยแหละ ข้าวสุขภาพนะเพราะมันเป็นข้าวสีเนาะเนี่ยทั้งพุ่นก็เป็นข้าวกีบเดียวค่ะพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันเกี่ยวใบวี่เริ่มจะอ่องแองไปจังน้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่นะออกรวงใหม่ๆเขาก็จะสวยงามแห้งได้พี่น้องห่วงใหม่ๆก็สิงามเนี่ยนะจนกลมจนมื้อนี้ได้เก็บเกี่ยวได้ใส่โย่แล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อค่ะหวัดดีจ้า